สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Scary Teacher ทรีดี นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาสานต่อความหวานฉ่ำในวันวาเลนไทน์ของคุณครูมิสทีแล้วก็คุณลุงฟรานซิสนะคะ ครั้งก่อนเนี่ยฉันเห็นคุณลุงนะแอบไปซื้อของยกใหญ่เลย เพื่อเอามาเซอร์ไพรส์คุณครูมิสทีแต่ว่าไม่รู้ว่าของในนั้นเนี่ยเราจะสามารถสับเปลี่ยนอะไรได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าแกล้งโดยการเอาของแปลกๆใส่ลงไปในกล่องของขวัญแล้วก็คงเป็นอะไรที่หาน่าดู ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย อุ๊ย นั่นฟรานซิสกำลังทำอะไรกันอยู่นะน่ะเราต้องเตรียมของให้กับมิสทีสุดที่รัก เอาละจาหน้าซองถึงมิสทีที่รักจ๋าจากเฟรนช์ฟรายเอ้ยไม่ใช่สเตฟานเอ้ยไม่ใช่เอ้ยฟรานซิส ฟรานซิสจ้าทำอะไรอยู่เหรอ นี่จ้าที่รัก โอ้โหการ์ดทำไมมันเละเทะแบบนี้ล่ะเนี่ย และนี่ก็คือของขวัญ โอ้ยตายแล้วของขวัญอยู่ยี่ยับเยินและอย่างนี้ฉันจะถ่ายรูปได้ยังไงกัน เออเออคือว่าผมทำไม่เก่งแต่ข้างในสุดเจ๋งนะจ๊ะ เฮ้ยไอ้ตาบ้าเอ้ยถ้าแกไม่ทำของขวัญที่มันดีกว่านี้มาละก็แกได้ออกไปนอนกับหมาหน้าบ้านแน่ เฮ้ยทุกคนดูดิทำไมทำกับคุณลุงฟรานซิสแบบนั้นน่ะก็เห็นอยู่ว่าเขาตั้งใจครั้งนี้เนี่ยฉันไม่ยอมให้อภัยเด็ดขาดไหนๆเนี่ยฉันก็เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวแล้วเราจะต้องมาแก้แค้นให้กับคุณลุงฟรานซิสให้ได้เลยแต่ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าคุณลุงฟรานซิสโอ้โหนี่ไงของขวัญสุดยับเยินอยู่ในห้องเปียโนนี่เองเราจะต้องหาทางนะคะสับเปลี่ยนของขวัญชิ้นใหม่ที่มันดูหรูหราอ่ะแล้วดูคุณครูทำอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ย หรือว่าฉันจะต้องไปสั่งของใน Shopee ออนไลน์แล้วก็เอามาเซอร์ไพรส์ตัวเองดีนะ เพื่อนๆจะได้บอกว่าแฟนฉันเนี่ยดีสุดๆไปเลยซื้อของสุดหรูให้ตัวเองดีกว่า หืมนี่คุณครูเนี่ยจะเอาแต่เฉพาะหน้าใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาลองหาของในบ้านหลังนี้ดูดีกว่านะคะเฮ้ยตรงนี้มีกระดาษของของขวัญอยู่เก็บมาเลยจ้า กระดาษห่อของขวัญก็ต้องคู่กับเอ๊ะ สร้อยเวทมนต์นี่นาทำไมมันมาอยู่ที่นี่กันล่ะเนี่ย รู้สึกว่าสร้อยอันนี้จะมีพลังพิเศษนะคะ ซึ่งมีคนตามหากันให้ควักเลยไม่แน่นะว่าคุณครูอาจจะเอาออกมาจากพิพิธภัณฑ์ มีของเจ๋งๆไว้เล่นแล้วห้องอื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรนะเนี่ย แล้วเราจะใส่สร้อยบ้าๆอันนี้ลงไปในกล่องของขวัญของคุณครูได้ยังไงกันนะ ปึ๊บใส่ไม่ได้งั้นเราจะลองขึ้นไปดูชั้นบนดูค่ะทุกคนปั๊บเอ๊ะฉันได้ยินเสียงฝีเท้าน้อยๆว่าแล้วเชียวประตูบ้านมันเปิดออกให้ตายเถอะฟรานซิสมีคนลอบเข้ามาในห้องของเรา ดื่มน้ำแก้อารมณ์เสียหน่อย ดื่มน้ำยังไงน้ำไม่ลดเลย สงสัยจะกินขอบแก้ว ในห้องฟิตเนสไม่มีของแปลกๆ ในห้องทำงานของคุณครูก็ดูจะสะอาดดี เฮ้แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนกันนะ เอ้ย นี่ไง มีกล่องของขวัญอยู่ โห และด้านในมีนวมเอาไว้สำหรับต่อยตี งั้นเจ๋งไปเลย เราจะใช้ของขวัญอันนี้เนี่ยแหละทุกคน เอาไปใส่แทนที่กับของขวัญของคุณลุงฟรานซิส แป๊บหนึ่งนะครับครู เดี๋ยวผมจัดการให้ เราจะไม่ทำให้คุณลุงฟรานซิสเสียใจอย่างแน่นอน แล้วห้องนี้มีอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้โห วันวาเลนไทน์แบบนี้ดอกไม้เหี่ยวสุดๆ จะแต่งทรงผมอีกสักหน่อย อุ้ย หน้าตาอย่างกับพอลล่า โอ้มองซ้ายเหมือนยาย่า อืมยาย่า ไม่ใช่แล้ว คุณครูเหมือนยาฆ่าหญ้ามากกว่านะเนี่ย มาครับผม จัดการวางของขวัญแทนที่แบบนี้ปั๊บเอากระดาษห่อของขวัญเก่าแล้วก็ติดโบ จากนั้น ก็จะได้เป็นกล่องสวยๆ เหมาะสำหรับคุณครูมิสทีที่สุดเลย ต่อไปเราก็จะต้องเปลี่ยนดอกไม้ให้คุณครูซะก่อนนะคะ จะได้ดูโรแมนติกในวันวาเลนไทน์ เอ่อ เอาเป็นดอก <laughs> ดอกชบานี่ละกัน ปั๊บ อืม สีแดงแรงฤทธิ์ เรียบร้อยแล้วก็ เอ่อ เนียนๆอยู่ละมั้ง ปักลงไป ปั๊บ <laughs> สิ่งที่สำคัญนะคะ คือเราจะต้องเอาของเครื่องประดับอันนี้เอาไปสับเปลี่ยน เอ๊ะ คุณครูเดินไปไหนเนี่ย ฉันจะต้องไปเช็คดูในห้องเปียโนหน่อย ว่าของของฉันยังคงอยู่ดีหรือเปล่า อยู่ดีไม่ดีไม่รู้ รู้แต่คุณครูเดินเข้าไปในห้องกินข้าวโอ้ยโล่งอกไปที เราต้องหาที่ที่คุณลุงฟรานซิสเนี่ยเอาของไปวางไว้ น่าจะต้องเป็นพวกห้องนอน ไม่ก็ห้องที่มันมีเซฟนะคะ เพราะว่าของเครื่องประดับต่างๆพวกนี้เนี่ยมันมีค่ามากๆเลย เอ๊ะอยู่ที่ไหนกันนะ หรือว่าจะเป็นห้องนี้ อืม ฉันว่าคุณลุงฟรานซิสเนี่ยเอาพวกเอ่อรูปปั้นนูดพวกนี้ให้คุณครู คุณครูก็น่าจะดีใจนะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องให้เครื่องประดับหรอกนะ ห้องนี้ไม่มี ห้อง แล้วนั่นอะไรมันแวววับน่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็น <gasps> เครื่องประดับสุดหรู นี่ไง มีสร้อยสีดำครับ แล้วก็ต้มหู บวกกับที่คาดผม พี่ไม่มีหลุยส์วิตตองเลยนะเนี่ย ราคาแบรนด์เนม อืม จะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด เอาผ้าคลุมไปเลย และจากนั้นใช้สร้อยคอต้องสาบวางลงไป เท่านี้คุณครูมิสทีก็จะได้รับของขวัญที่ฉันเตรียมให้ ขอให้สนุกกับวันวาเลนไทน์นะครับครู บ๊ายบาย ไหนดูสิของขวัญวันวาเลนไทน์ โอ๊ย ดอกไม้เสียนหนามมาตามฉัน เอานี่จ้าเอาเครื่องประดับสุดสวยนี่ไปสิจ้าโอ้โห เพชรอัญมณีสวยงามว้ายทำไมมันมีไฟฟ้าช็อตนะเนี่ย โอ้ยนั่นมันของต้องสาบนี่นางั้นงั้นอืมถ้ากล่องหน้าแกตายแน่ไหนดูสิว้า ฟอสซิสแกกับฉัน เราต้องตายกันไปข้างหนึ่ง <laughs> ดูหน้าของคุณครูมิสทีตอนโดนนวมต่อยเข้าไปสิ โอ้โห ตาเกือบหลุดออกมาแน่ แต่บอกเลยนะว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีการแกล้งอันแรกเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของคุณลุงฟรานซิสดีกว่า ว่าจะมีวันวาเลนไทน์สูตรเด็ดอะไรให้คุณครูบ้าง แต่ครั้งนี้เนี่ยคุณครูน่าจะงอนไปอีกนานเลยล่ะ อืม
ติ้งนองติ้งนอง
นั่นเสียงใครน่ะ มิสทีงอนฉันตลอดเวลาเลยไม่ยอมคุยด้วย
สวัสดีครับบริการความรักเคลื่อนที่ครับ
โอ้คิวปิดอย่างนั้นเหรอ แล้วธนูพวกนี้จะใช้ได้เหรอเนี่ย
ใช้ได้ครับ
แต่ไอ้พวกนี้มันเป็นธนูเสียนี่นา งั้นเราจะวางแผนยิงมิสทีเลยทำให้เขารักฉันและหลงรักฉัน
เข้าใจแล้วครับ
อืม เดี๋ยวฉันจะเตรียมการไว้ ก่อนอื่นก็ต้องทำซุปอร่อยๆให้ที่รักซะก่อน โอ้โห รู้สึกว่าทางฝั่งของ Scary Stranger ทรี ดี นะคะ ก็มีคุณลุงฟรานซิสที่กำลังจ้างคิวปิดมามอบความรักให้กับคุณครูด้วย โอ้โห แบบนี้มันเป็นวิธีโกงไปหรือเปล่าครับคุณลุง ไม่โกงหรอก ถ้าฉันอยากจะทำอะไรให้สาวที่ฉันรักมันชื่นชอบเนี่ยฉันก็ทำได้ทุกอย่างแล้วนะ ไหนขอดูหน่อยสิ รู้สึกว่าคิวปิดเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่โล่งๆนะคะ อาจจะอยู่ในด้านหลังตรงนี้ก็ได้ เอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้ย คิวปิดของจริงเลยเหรอเนี่ย
ของแท้ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้โห หน้าตาก็เหมือนเด็กน้อยธรรมดา ปีกนี่ของแท้ปะเนี่ย
อย่าดึงนะมันเจ็บ
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้ยค่าไฟมาอีกแล้วแล้วเนี่ย อะไรกัน ครั้งที่แล้วฉันอุตส่าห์หมกตัวเป็นคนป่ายังจะมีค่าไฟอีกสองบาท อะไรจะประหยัดขนาดนั้น และนี่ก็คือธนูนะคะที่เราเดี๋ยวจะต้องสับเปลี่ยน โหยธนูสีชมพูแป๋นขนาดนี้ แสดงว่าเป็นความรักบริสุทธิ์สุดๆเลย ไม่ยอม ฉันไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเด็ดขาด ไหนดูสิ มีการเตรียมไก่ย่างแล้วก็ปลา ปลาสุกหรือยังเนี่ย โอ้ยเหมือนเพิ่งจับมาเฉยๆเลย เอาละเอาละงั้นเดี๋ยวเราไปหาของกันดีกว่าค่ะทุกคน เห็นว่าคุณลุงฟรานซิสได้มีการทำอาหารด้วย และทุกคนได้สังเกตเห็นหรือเปล่า ในนั้นมีกุญแจที่ตกลงไปอยู่ ต้องหาตู้เซฟของคุณลุงก่อน เฮ้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน ฝั่งนี้ไม่มี แล้วฝั่งตรงนั้น อ๋อ จำได้แล้ว ตู้เซฟของคุณลุงน่าจะอยู่ที่เดียวกับที่เราเอาปืนนะคะ และฉันก็เห็นว่าเหมือนมีใครบางคนกำลังขึ้นมา โอ้ my god โอ้โห นั่นไง มีคนขึ้นมาในห้องฉันจริงๆด้วย ว้ายแอบแอบแอบปิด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 แอบในห้องน้ำแอบในห้องน้ำ มันหายไปเร็วเหลือเกินฉันต้องติดกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้านยกเว้นห้องน้ำไม่งั้นคนจะเห็นฉันตอนอาบน้ำเซ็กซี่ <laughs> เราเคยเห็นคุณลุงตอนอาบน้ำแล้วใช่ไหม ไม่เห็นจะเซ็กซี่ตรงไหนเลยดูแบบว่าคล้ายๆกับเอ่อ ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเขียวๆนะโอ้ยจริงๆแล้วแป้งว่า Stranger ทรี ดี นะคะไม่ควรทำลุงให้เป็นสีเขียวเลยนะ มันดูเหมือน The Hulk เกินไป อืมฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ไม่มีโอเคถ้าอย่างนั้นฉันมั่นใจแล้วว่าห้องของคุณลุงที่ซ่อนไว้นะคะน่าจะเป็นห้องนอนลับอย่างแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องไปเอากุญแจก่อน ฮึบตึ๊บ ฮึบคุณครูคุณครูวันนี้ยังไม่มาแต่คุณลุงกำลังเดินอยู่รอบบ้านไปเร็ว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 ไปเที่ยวก่อน เอาล่ะอ่านคำคมต่อดีกว่า กลางคืนเขาเรียกไหนกลางใจเขาเรียกมิสที โอ้โห โอ้ยจะอ้วกเลย เข้ามาในห้องครัวแล้วทุกคนไม่ไหวละตอนนี้เราต้องใช้ช้อนคนอันนี้นะคะตักเอากุญแจออกมาไม่รู้ละลายไปหรือยังนะเนี่ยฮึบ คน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 เอ้ยมีอะไรกึกกึกนี่ไงเจอแล้วกุญแจลับที่เอาไว้เปิดตู้เซฟ หวังว่าคุณลุงกับคุณครูจะกินซุปที่อร่อยนะซุปสนิม ไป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  อึ๊บ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เราต้องรีบเปิดเซฟนะคะแล้วก็เอาธนูออกไปให้เร็วที่สุดก่อนที่คุณลุงจะขึ้นมาฮึบนี่ตู้เซฟขนาดใหญ่เปิดว้าว อุ้ยเก็บธนูเก็บธนูมีธนูทั้งหมดสองอันด้วยกันและจากนั้นก็ปิดด้วยเพิ่มความเนียน มิสทีน่าจะใกล้ถึงบ้านเราแล้วเราต้องขึ้นไปเช็คห้องนอนเพื่อความสวีทกิ๊ดกิ้ว อุ้ยจะมาเช็คอะไรตอนนี้ล่ะลุงเร็ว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 น่าจะพอลงจากฝั่งนี้ได้อยู่นะคะถ้าติดอะไรกันเนี่ย ติดผนังเพดาน แล้วก็เอาเป็นอันนี้ละกันสีเขียวปักลงไปในนี้ปั๊บอ่า ไม่รู้ว่าอันสีเขียวเนี่ยมันจะช่วยทำอะไรนะคะแต่ว่าเรายังเหลืออันนี้อีกอันนึงอะทุกคนเฮ้ฉันเสียดายจังเลยนะ มาดูสิว่าตัวเกมเขาให้เราทำอะไรกับมันได้บ้างอ๋อจะต้องหามีดซึ่งมีดนั้นจะอยู่ในเชลฟ์ของห้องครัวได้เลยรดน้ำต้นไม้เพิ่มความสดชื่นโอ้ยต้นไม้จ๋าวันนี้มันอาจจะหวานหน่อยนะเพราะว่าฉันกับมิสทีจะสวีทกันนะจ๊ะ ฉันไม่อยากจะดูภาพอะไรแบบนั้นเลยฮึบกลับเข้ามาที่ห้องครัวอีกครั้งหนึ่งและจากนั้นเราจะใช้มีดนะคะหั่นหัวธนูนี้ซึ่งเป็นหัวธนูน้ำแข็ง วางลงไป เอามีดลองตัดดูปั๊บ
เงียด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 
อือหือได้มาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการซ่อนไว้ค่ะโหให้ตายเถอะทางหนีทีไล่ถูกปิดหมดเลยประตูก็ออกไม่ได้งั้นเราต้องออกทางข้างบนอีกเช่นเคยนะเนี่ย <gasps> เฮ้ยคุณลุงอืมเดินไปหลังบ้านแล้วนะตอนนี้เตรียมการให้เรียบร้อยถึงเวลาการเซอร์ไพรส์สุดที่รักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณลุงจะทำแบบนั้นไม่ได้นะจ๊ะเฮ้ยถ้าเดินมาตอนนี้พี่หวังเห็นแน่เราจะวางไว้ตรงไหนดีวางไว้ในปลาก็ไม่ได้ในไก่ก็คงซ่อนไม่ได้และในหมอนซุกซ่อนไว้ในหมอนเอ้ยนี่ไงเจอแล้วในโซฟาเสร็จเรียบร้อยเพิ่มความเนียนจัดการเอาผ้านี้ใส่ลงไปปั๊บโอเคเรียบร้อยถึงเวลาการเซอร์ไพรส์สุดๆแล้วฝากด้วยนะเจ้าคิวปิด
นั่นนายทำอะไรกับธนูเราหรือเปล่า
อุ้ยไม่มีไม่มีอะไรเลย เอาละถึงเวลานั่งเลยจ้ะที่รักนี่จะเซอร์ไพรส์อะไรฉันอีกโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ตูดไปน้ำแข็ง
ยิงเลย
เอ๊ะฟรานซิสทำไมฉันรู้สึกโมโหแกจริงๆเลยเฮ้ยไอ้หน้าเขียวเอ้ย
อะไรยิงเข้าไปอีก
เอาโอ้โหกระจะมาเสิร์ฟน้ำรู้สึกโมโหถึงเวลาการต่อสู้ระหว่างมิสทีคิงคองและฟรานซิสเตะมันเลยโอ้ยยิ่งเตะยิ่งสนุก
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกัน
เนี่ย <laughs> ดูนั่นสิคุณลุงฟรานซิสอะอย่างกับกระสอบทรายเลยทุกคนโอ้ยนี่ไม่ใช่แค่ครูมิสทีคนเดียวนะแต่ว่าเจ้าคิงคองนั่นเนี่ยก็ดูจะโมโหคุณลุงฟรานซิสเอามากๆและนี่ก็คือวันวาเลนไทน์สุดสยิวนะคะของคุณลุงฟรานซิสไม่รู้ว่าจะสยิวอีท่าไหนอาจจะกระอักเลือดออกมาก็ได้แต่ว่าทุกคนมันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะที่เราเนี่ยจะสามารถทำให้คุณลุงฟรานซิสกับคุณครูมิสทีเขาสวีทกันจริงๆถ้าอยากรู้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กัน ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเพียงแค่เรามาเปิดตู้สิ่งนี้ และจากนั้นเราจะใช้เป็นธนูน้ำแข็งนะคะวางแทนลงไปเลยเท่านี้เดียคิวปิดนะคะก็จะเลือกเป็นหัวใจสีชมพูค่ะทุกคนเพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันไม่คล้ายกันเลยแม้แต่นิดเดียวเฮ้ยคุณลุงฟรานซิสคุณลุงฟรานซิสเห็นซะงั้นเอ้ยกำลังจะช่วยคุณลุงนะเนี่ยจะช่วยบ้าอะไรกันฉันไม่เชื่อใจแกหรอกไอเด็กชายสองโถ่เอ้ยงั้นคอยดูแล้วกันเอาใส่ลงไปแบบนี้ เชิญนั่งเลยจ้าอุ้ยตื่นเต้นจังเลยนะเริ่มเลย
ยิงปุ้ง
อุ๊ย ความรักมันเข้าตาทำไมนายหล่อจังเลยคะฟรานซิสมันแง่อยู่แล้วล่ะจ้ะแบบนี้เนี่ยพ่อแม่ให้มาตั้งแต่เกิดงั้นเราเต้นรำกันหน่อยนะจ๊ะว้าวขอจุ๊บได้ไหมจ๊ะเนี่ยไม่เอาอะปากเหม็น โธ่เกือบดีอยู่แล้วเชียวนะคุณลุงแหมไม่ยอมแปรงฟันมาแบบนี้เนี่ยใครจะกล้าไปจุบลงกันเล่าก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับความรักของคุณครูมิสซีกับคุณลุงฟรานซิสนะคะใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย มีคำเตือนบอกให้เรารีบไปจากที่นี่ เฮียบอกแล้วว่าคืนหลังบางมีจริงไง เฮ้ยมีเสียงกรี๊ดออกมาจากบ้านด้วย เฮ้ยพวกฆาตกรพวกฆาตกรกำลังออกอาละวาด เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะแต่งาน โปรดมอบเหรียญให้กับฉันเถอะ